สวัสดีครับผมอาจารย์นันทวัฒน์ฮวงจุ้ยออนไลน์นะวันนี้นะเราจะมาบอกสูตรทำบุญตามธาตุให้บันดาลความเฮงกันไปเลยนะเขาเรียกว่าประจำเดือนสิงหาคมสองห้าหกสี่แต่ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามผมนะทุกๆช่องทางเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมกับผมด้วยนะฮะใครทำครบนะฮะก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันทุกๆคนเลยฉะนั้นในส่วนนี้สูตรนี้นะให้ใช้ธาตุนะที่ส่งเสริมประจำตัวใครไม่รู้เขาเรียกว่าอดจุดนี้นะสามารถเล่นได้สองรูปแบบก็คือนะเน้นธาตุส่งเสริมโชคลาภหรือไม่ก็ธาตุส่งเสริมสุขภาพเพราะฉะนั้นใครจะขอเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองให้บันดาลความเฮงในด้านเงินทองก็ให้ใช้อิงตามธาตุโชคลาภแต่ถ้าใครต้องการความเฮงในด้านสุขภาพบารมีหรือเรื่องงานให้เน้นธาตุโชคลาภด้านสุขภาพทีนี้เรามาดูธาตุส่งเสริมแรกกันเลยก็คือธาตุทองนะใครที่มีธาตุส่งเสริมเป็นธาตุทองให้เน้นทำบุญด้วยการหยอดตู้โดยใช้เหรียญในการทำบุญหรือในส่วนของการให้ทานก็ได้ให้เป็นเหรียญไปจะเจอเด็กแถวบ้านหรือเจอขอทานสามารถทำได้หมดเลยถือเป็นการเสริมธาตุในตัวของเรื่องความเฮงธาตุต่อมาธาตุส่งเสริมใครที่มีธาตุส่งเสริมเป็นธาตุน้ำกลุ่มนี้นะในเดือนนี้นะถ้าอยากเน้นเฮงให้เน้นในส่วนของการล้างห้องน้ำวัดถ้าใครไม่สะดวกก็อาจจะทำที่บ้านโดยการทำความสะอาดหิ้งพระนั่นเองแต่อย่าลืมนะใครที่จะใช้ในส่วนของการทำความสะอาดหิ้งพระอย่าขยับพระและกระถางโดยที่ไม่มีฤกษ์เด็ดขาดนะไม่งั้นแทนที่จะเฮงนะคุณอาจจะ drop ลงมาทันทีเลยธาตุน้ำนี้ระมัดระวังในส่วนของการเล่นสูตรนี้ให้ดีต่อมาใครที่มีธาตุส่งเสริมเป็นธาตุไม้กลุ่มนี้ถ้าอยากบันดาลความเฮงให้ปะทุขึ้นมาเน้นบริจาคโลงศพงั้นยิ่งไปถึงสถานที่ได้ยิ่งดีแต่ถ้าไม่สะดวกในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะทำบุญโลงศพออนไลน์ได้หมดทุกที่เลยต่อมาคนที่มีธาตุส่งเสริมเป็นธาตุไฟถ้าอยากเน้นเฮงนะกลุ่มนี้นะเน้นการซื้อที่ดินหรือซื้อทรายถวายให้กับวัดซึ่งแน่นอนจุดนี้หาง่ายมากนะก็ทำบุญออนไลน์นะงั้นไม่จำเป็นต้องทำเยอะเก้าบาทก็พอนะหรือจะแล้วแต่สะดวกนะทำบุญตามกำลังจะบันดาลความเฮงให้คุณกลับมาอย่างแน่นอนนะและสุดท้ายธาตุส่งเสริมที่เป็นธาตุดินกลุ่มนี้ถ้าเดือนนี้อยากเน้นเฮงนะให้เน้นการปิดทองหลังพระหรือปิดทององค์พระก็ได้นะหรือเป็นการหล่อองค์พระเน้นที่เป็นองค์พระประธานดังนั้นวันนี้ฝากไว้นะใครที่อยากทำบุญตามธาตุให้บันดาลความเฮงประจำเดือนนี้ก็เอาสูตรนี้ไปใช้กันได้เลยและหลังจากนี้นะผมขอให้ทุกคนนะที่ใช้สูตรนี้ครบก็จงเกิดความเฮงตามที่ทุกคนปรารถนาอย่างรวดเร็วสวัสดีครับ